สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 369 วันปีใหม่ไทยเพิ่งผ่านไปซีเกมครั้งที่ 32 จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชากำลังจะมาถึง เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 รวมกีฬา 49 ชนิด 608 ประเภท นั่นก็หมายถึงจะต้องมีการชิงเหรียญทองตั้ง 608 เหรียญทอง ถือได้ว่านับตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันกีฬาซีเกมมาครั้งนี้มีการชิงเหรียญทองมากที่สุด ซึ่งจะมีชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 11 ประเทศ ในช่วงนี้จะเห็นว่าผมนำเสนอระหว่างมวยไทยปะทะมวยเขมรมากขึ้น เพราะมันมีปัญหาระหว่างมวยไทยโดนเคลมจากมวยเขมรคือกุนขแมร์ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ไทยไม่ส่งมวยเข้าแข่งขัน เลยไปเห็นคลิปจากช่องคอมเมนต์ดัง ผมถือโอกาสนำมาเสนอให้ได้รับชมกันได้มากขึ้น และขอฝากช่องคอมเมนต์ดังไว้ด้วยนะครับ โดยผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ เพื่อไม่เสียเวลาเชิญพบกับ 3 คู่ 3 น็อกเชิญสละลา เอาคู่แรกแหกหมานก็มาแล้วชาญชัยกับไทยเลิศนานแหละ คนไทยเรากางเกงสีน้ำเงินเขมรก็สีแดงโอ้ย จกตากันเหรอเอาขอโทษขออภัยนี่มวยคาดเชือกนะครับ คนไทยของเรากางเกงสีน้ำเงินชาญชัยว่ายังไง ยับขวาเข้าไปที่หนึ่งกรรมการก็ เป็นกรรมการชาวเขมรนะครับหรือชาวกัมพูชานั่นเองต่อยที่ประเทศกัมพูชาครับ ตอนนี้ยกที่เท่าไหร่ไม่อาจทราบ เพราะว่าผมได้มาจากคอมเมนต์ดังมาช่องคอมเมนต์ดังมาก็เลย เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ธรรมดาซะที่ไหนมวยเขมร มันเป็นดราม่าของเราพอสมควร ซีเกมครั้งนี้เราไม่ได้ส่งมวยไปเพราะเขาไม่ได้ตั้งชื่อคำว่ามวยไทย นะฮะ ตั้งชื่อ กุนขแมร์ก็ว่ากันไป เกิดข้อพิพาทเรื่องกีฬา <laughs> คนขีดทาง เป็นยังไง อย่ากระพริบตาจะไม่มียกต่อไปแน่นอน เพราะว่า ช่อง คอมเมนต์ดังเขาตัดมาแค่ไหนก็รู้กันแค่นั้นแหละครับ ไม่ทราบว่า ยกขบวนหรือยกทีมไปต่อยกันสักกี่คู่อ้าวเกิดอะไรขึ้น ฮะ ไม่เห็นนะ โอ้ย ไม่เห็นเอาสโลให้ดูหน่อย ตาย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 เอาลงเปลเลย <laughs> มีการลงเปลใช่แล้วครับ คู่แรก คุณชาญชัยจัดให้ไทยเลิศนะ นอนเปลไป เอาอ้วกอีก <laughs> นอนไม่นอนอ้วกอีก พอยังอ้วกอ่ะ โอ้โหอาการก็น่าเป็นห่วงครับ ลงเปล เสียหมดอาการเลยอ่ะ ท่านผู้ชมอ่ะ คุณชาญชัยก็มาจัดระเบียบ จัดระเบียบ กำปั้นไว้ให้มันหนักเกินไปก็ ห้อย <laughs> ยกไหวไหมไหวไหม มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยยังไม่ต้องมัดตาสัง <laughs> แม่ กลัวแขนมันห้อยนะ ว่าไงยังอีกอ๋อ ไม่ยอมลง เอาลากลงไปตรงนี้แหละ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย โดนดอกไหนไปอ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันจริงๆกรรมการบังหรือเปล่า โอ้ ยังไม่เอาลงอีก ตกลงจะนอนหรือจะ อ๋อขอนอนนอนก่อนนอนก่อนบ่ไหวแล้วว่าสั้น เอา ว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น เอา ไปจริงๆครับท่านผู้ฟัง <laughs> มีกระบวนแห่ไป ว่ากันไปตามระเบียบ คู่แรกของเราก็เรียบร้อยไปครับคุณชาญชัยจัดให้คู่ที่สองมาแล้วสีมงคล กับอะไรนี่ชอโป๊บหรืออะไรเนี่ยภาษาฝรั่ง คนไทยเราก็ยังเป็นกางเกงน้ำเงินอยู่มุมน้ำเงินนี่แหละอ้าวเขมรแดง เป็นยังไงสีมงคลจัดไปคุณชอมวยเขมรนะครับ เนาะเนาะเนาะเข้ามาโอ้ยแสงสีเสียงสีเขียว ไฟโอ้ เนี่ยถ้าหลบไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นึกภาพเอาเองก็แล้วกัน เนาะเนาะเข้าไปเตะพับนอกเข้าไปเอาเทนา ล้มกองเอาเนาะไม่เป็นไรเก็บอาการได้ อายไม่อายหรอก เอา เป็นยังไง โอ้โหรู้สึกว่า กันไว้ดีอันแยกซื้อแยก ปั้งปั้งซ้ายขวาเข้าไป เป็นยังไง ไปถึงถิ่นเขมรอย่าให้เสียชื่อถ้ากลับมา ถ้าแพ้เข้ามาเรียกว่าขายหน้านะเนี่ยมวยไทย โอ้ หักคอกองอ่อนเนาะอีกเหมือนเคย อย่านะอย่านั่นเข้ามาเราไม่จัดฉากมวยจังหวะฝีมือ ชึดชึ่งไหมไม่ชึดชึ่งโอ้โหศอกเก่งด้วย นั่น ศอกนี่เขารับศอกมากเลยนั่น ศอกมาก็ศอกไป เข่าดิเข่ากับศอกโอ้โห กองอ้วนยั่วเลย ข้านขี้กล้วยขี้กล้วยขึ้นมาเอา ต่อว่าไงว่าไงยกไหนไม่รู้โอ้ หักคอแล้วอัดด้วยเข่าไปดอกหนึ่ง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นับเข้าไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้5 6 7 8 9เรียบร้อยอ้าว10ยังอีกโอ้โห ไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เอาไหมเปลเอาไหม มีบอก subscribe ให้ด้วยมีบอกกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยอ้าวโอ้ โดนดอก อ่ะ ว่ากันไป อ้าวคู่ที่สามมาแล้วเมธีกับพิษโสคิม เรายังอยู่กางเกง ออกเข้มๆนี่แหละน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละอ้าว มวยเจ้าภาพก็สีแดงมุมแดงอีกเหมือนเคยครับท่านโอ้ศอก อันนี้คู่นี้จะสงครามศอกครับท่านพี่น้อง ทีบิกเตะตัดสิ ว่ายังไง โอ้โหเมธีโอ้โหเตะโอ้โหหมดยก กรรมการรีบแยกยกที่สองละมั้งนี่เพราะไม่มีบอกว่ายกไหนเป็นยกไหนฮะ เถิบเข้ามา กัดเข้ามาจะไปไหนพี่เหม็น ถีบสกัดไว้ก่อน โอ้มีการเตะตัดเหมือนกันไม่สนเมธีขยับเข้าหาเสียบเข่าเข้าไปอีกทีหนึ่ง พี่เขมรว่าไง หรือชาวกัมพูชาคำแม่เหรอ คำแม่เหรอทีอีกทีหนึ่ง พี่เมธีขยับเข้าหาซ้ายขวาเข้าไป วัดระยะแล้วก็เสียบเข่าไปอีกทีหนึ่งเสียบไปอีกทีหนึ่งดอกหนึ่งดอกโอ้โห เข่าแหลมคมมาก ปั้งเข้าไป ระวังนะศอกเขาดีนะเนี่ยเขมร เจ้านี้ศอกเขาดี โอ้โหซอยยิกยิกเลยอ้าที่หักใน <laughs> ซอยยิกยิกไปไหนกรรมการ นับก่อน บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วครับ ระวังเข้ากับศอกไว้ท้อสัว ฮะ6 7 8 8เราได้ด้วยเนี่ยสู้บ่เนี่ยพูดอ่ะทั้งพูดนะ เอาคู่ชกชก ยังไงยังไงจบไหมจบไหมยกนี้จบไหม ดอกอะไรไอ้เขา โอ้โหกรรมการ <laughs> บอกเข้ามุม นับก่อนนับก่อน แสดงว่าเรียบร้อยไม่นับแล้ว โอ้โห ยังไงยังไง ยังไงครับ โอ้ ตายแล้วตายแล้วไปยังไงมายังไงเสียงดัง ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ